สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้แน่นอนเลยค่ะ มาพบกันนะคะ เก่งกี้ก็พาพี่ๆค่ะ มาพบอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งนะคะ หล่อๆเท่ๆนะคะ วันนี้พามาในรุ่น Next Gen Ranger นะคะ Cab เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเอง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายณปัจจุบันรุ่นนี้ค่ะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมนะคะ รอบคันวันนี้นะคะ ว่าสุดหล่อแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนและลงล่างเนาะ ด้านบนค่ะ ลูกค้าก็เลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตแน่นอนเลยค่ะ ดูออฟโรดและเท่มากๆเลย คุมโทนค่ะ เป็นสีเทาดำเหมือนตัวรถเนาะ แล้วตัดด้วยสีดำด้านค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นม้ามัสแตงนั่นเอง ตัวม้าก็เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถออกแบบในส่วนของสีเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เพิ่มมิติที่ฝากระโปรงเพิ่มเติมด้วยการติดสติกเกอร์ค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลย สติกเกอร์ค่ะ คำว่า Ranger นะคะ ก็ยังคุมโทนอยู่นะ สีสติกเกอร์เลือกเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงด้านข้างด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ด้านข้างลายกราฟิกคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ ไปต่อค่ะที่อีกหนึ่งชิ้นสำหรับด้านหน้าค่ะ นั่นก็คือกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าค่ะวันนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ดุขนาดนี้แน่นอนค่ะ สีตัวอักษร F O R D ค่ะ ก็เลือกเป็นสีดำไปเลยเนาะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ค่ะ สามจุดนะคะ แสงสีส้มแบบนี้พี่ๆท่านใด สะดวกจะให้ต่อไฟ แอล อี ดี ที่กระจังหน้าก็แจ้งได้เลยนะคะ ระบายความร้อนจากห้องเครื่องสำหรับรังผึ้งที่กระจังหน้านะคะ ไฟหน้าค่ะ มาจากโรงงานเลยค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ Multi Reflector และมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัว C แสงสีขาวไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติจากโรงงานเลยนะคะสำหรับระบบนี้ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้าชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเอง กระเถิบมาค่ะด้านหน้าเท่ๆดุๆแบบนี้ค่ะก็แน่นอนเลยค่ะสำหรับกันชนหน้าเหล็กของ Hummer นั่นเอง สังเกตนะคะสำหรับกันชนหน้ารุ่นนี้นะคะก็จะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะอ่าติดแล้วนะคะก็ยังต้องใช้งานได้จริงๆด้วยนะคะและมีห่วงโอเมก้าให้ด้วยนะคะคู่หน้านะคะไว้ลากจูงนั่นเอง สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เท่เนาะ เก่งกี้พาไปดูต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะก็เสริมหล่อค่ะออฟโรดมาขนาดนี้แล้วจัดไปเลยค่ะซุ้มล้อค่ะขนาดหกนิ้วนะคะพร้อมหมุดสีเงินค่ะตัวหมุดไม่ได้เจาะตัวรถนะคะเจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้นค่ะ และสำหรับล้อค่ะล้อแม็กนะคะวันนี้ขนาดรอบวงลูกค้าเลือกนะคะเป็นขนาดสิบแปดนิ้วนั่นเองแม็กลูกค้าเลือกเป็นแม็กซุดนะคะสีของแม็กค่ะเป็นสีดำเงาตัดด้วย milling เงินค่ะและจับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางค่ะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง แล้วก็ไปต่อนะที่แก้มข้างตัดด้วยโครเมียมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะกันศาสตร์แต่งนะคะสี่ชิ้นแบบนี้ไปเลยนะคะเบ้ารองมือเปิดค่ะสีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น smart keyless ด้วยนะ ด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ Hummer รอบคันเลยค่ะวันนี้ค่ะเริ่มจาก roll bar ด้วยค่ะ roll bar ก็เปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กนะของ Hummer รุ่นนี้ค่ะพิเศษตรงที่เขาจะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะพร้อมกับไฟถอยด้วยนะคะเป็น แอล อี ดี เลย มีบันไดเหยียบด้านข้างให้นะคะขึ้นท้ายกระบะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที มีครอบไฟท้ายเสริมความโดดเด่นให้กับไฟท้ายค่ะฝาท้ายติดกราฟิกค่ะที่ ฝาท้ายนะคะสติกเกอร์เลือกเป็นสีดำค่ะกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเหล็กนะคะของ Hummer บอกแล้วว่าวันนี้สาวกของ Hummer นะคะต้องชอบแน่ๆเลยคลิปนี้นี่เลยค่ะมีห่วงโอเมก้าให้นะคะแล้วก็มีไฟถอยเป็น แอล อี ดี ให้นะคะแบบนี้เลยไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้ให้ไปดูในส่วนของตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะสามารถเลือกเพิ่มเติมออกแบบลายสติกเกอร์ก็ได้เช่นกันนะคะแล้วแต่เลยค่ะชอบแบบไหนเก่งกี้มีแบบให้พี่ๆเลือกนะคะแต่ถ้าพี่ๆต้องการจะออกแบบดีไซน์นะคะก็แจ้งได้เลยจัดให้ได้หมดเลยค่ะนี่ให้ดู สวยลงตัวมากๆเลย นะคะ พี่ๆท่านใดค่ะชอบนะคะอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะเก่งกี้บอกก่อนนะสามารถนำไปแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ส่งรูปแบบการติดเอ่อส่งรูปแบบนะคะการตกแต่งให้เก่งกี้ได้เลยนะคะก็สามารถจัดให้ได้ทุกรุ่นนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งกับรุ่น Cab เอ็กซ์ แอล ที เท่านั้นนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อค่ะขึ้นไว้ให้แล้วและสามารถเข้าไปรับชมดูรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้และทางเพจ Facebook Promotion Ford นะคะรับชมแล้วค่ะฝากนะคะลูกค้าใหม่ทุกๆท่านและลูกค้าเก่าที่ยังเอ็นดูเก่งกี้อยู่นะคะฝากช่วยกดไลค์ค่ะและกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย